ฉาวโฉ่ภาพหลุดนางเอกดังเข้าผับเล่นการพนันจบสิ้นเส้นทางบันเทิง กลายเป็นมหากาพย์ดราม่ากันเลยทีเดียวจากกรณีที่นางเอกดังมากฝีมืออย่างคิมแซรนก่อคดีเมาแล้วขับจนอนาคตดับวูบในชั่วพริบตา ซ้ำถูกสั่งปรับเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านวอน จนต้องผันไปเป็นเด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์เพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว อีกทั้งยังต้องหาเงินคืนต้นสังกัดเก่า ต้องจ่ายค่ายกเลิกรับงานเพราะคดีเมาแล้วขับอีกด้วย แต่ล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบเมื่อสื่อจอมแฉอย่าง Dispatch ได้ออกมาเผยภาพคิมแซรนระหว่างเล่นโป๊กเกอร์ที่ผับในคังนามพร้อมสั่งเบียร์และเล่นประมาณ สาม ชั่วโมง โดยผู้ให้ข้อมูลยืนยันว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่เล่นการพนันผิดกฎหมายแต่อย่างใด ชิปถูกใช้เพื่อซื้ออาหารหรือแอลกอฮอล์ คุณแลกเปลี่ยนเงินไม่ได้ และยังบอกอีกด้วยว่าอดีตนางเอกมาที่นี่บ่อยครั้ง